คุณผู้ชมคะและวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่สำหรับกิจการร้านอาหารก็ต้องไม่สามารถให้คนนั่งรับประทานอาหารที่ร้านได้นะคะต้องซื้อกลับบ้านและจะใช้มาตรการนี้เป็นเวลา สามสิบ วันเริ่มต้นวันแรกตั้งแต่วันนี้ค่ะ คุณวิภาปิ่นแก้วได้ไปคุยกับผู้ประกอบการร้านอาหารริมทางย่านรังสิตนะคะก็พบปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะต้นทุนที่เพิ่มขึ้นและรายจ่ายซึ่งขณะนี้กำลังเป็นปัญหาใหญ่และรายได้ดูแล้วแนวโน้มก็คงจะไม่เพิ่มขึ้นค่ะ
ข้าวสวยที่เจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งเตรียมไว้ขายวันนี้สองกระติก ผ่านไปกว่าครึ่งวันยังเหลือข้าวสวยอีกหนึ่งกระติก วันนี้เป็นวันแรกที่บังคับใช้มาตรการห้ามนั่งกินที่ร้านเพื่อควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ลูกค้าหายไปกว่าครึ่งเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นคนขับรถแท็กซี่ จำเป็นต้องนั่งกินที่ร้าน เมื่อมาตรการนี้ออกมาทำให้รายได้ลดลงกว่าครึ่งจากปกติช่วงเวลานี้จะขายได้ประมาณ สองพัน บาทแต่วันนี้ผ่านไปหลายชั่วโมงยังไม่ได้ถึงครึ่ง
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้รัฐบาลช่วยเยียวยาเฉพาะ กลุ่มที่ค้าขายเนี่ยคือเขาเดือดร้อนมาก ยอมรับว่าเดือดร้อน จาก สามพัน สี่พันนี่เหลือวันละพันกว่าบาท ถามว่าเขาอยู่ได้ไหม อยู่ได้เขายังไม่ตาย แต่ว่าเขาอยู่ยังไงอยู่แบบไหน
นอกจากยอดขายที่ลดลงอีกหนึ่งผลกระทบคือวัตถุดิบเนื้อสัตว์ที่เขาซื้อเตรียมล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง สัปดาห์กว่า หนึ่งหมื่น บาทจึงเร่งนำมาประกอบอาหารต้องยอมขายราคาเท่าเดิมเพื่อระบายวัตถุดิบ
คือประชาชนทั่วไปว่าคนแก่คนเฒ่าหรือประชาชนทั่วไปก็เห็นใจรัฐบาลที่ทำงานหนักชุดนี้ทำงานหนักมาก แต่นี่ที่อยากจะฝากก็คือ ฝากให้รัฐบาลช่วยพิจารณาแก้ไข ว่าที่รัฐบาลแก้จุดนี้ตรงจุดหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงจุด ขอให้รัฐบาลได้ทบทวนใหม่สักนิดหนึ่ง เพราะว่าสิ่งที่ประกาศออกมาเนี่ยคือความเดือดร้อนของประชาชนอย่างน้อยๆครึ่งค่อนประเทศเรื่องการทำมาหากินเรื่องการค้าขาย นี่อันนี้เป็นเป็นระดับประเทศเลยนะเป็น เป็นคือส่วนใหญ่อะ
อีกร้านไม่ไกลกันเป็นร้านขายส้มตำมีกำไรจากการขายแต่ละวันไม่มากประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาท เมื่อมีคำสั่งห้ามนั่งกินที่ร้านทำให้ต้องเพิ่มต้นทุนค่าภาชนะกล่องและช้อนเฉลี่ยเกือบสองบาทต่อชุด
ถ้าไม่ให้นั่งกิน เราก็ต้องซื้อช้อนด้วยถ้วยให้เขาด้วย และอีกอย่างก็คือเราขายก็แค่นี้ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวก็คือเราเราไม่ได้ว่าที่ว่ามันของที่มันเป็นราคาใช่ไหมล่ะ เราก็มาสิ้นเปลืองตรงนี้เยอะ แล้วก็อีกอย่างเวลาเขาไปอย่างงี้ส่วนมากเวลาเขาหยิบบางทีถ้าถ้าเขามานั่งนี่เขาไม่ต้องไปซีเรียสที่ว่าจะต้องหยิบถ้วยหยิบช้อนเราไปใช่ไหมล่ะแต่ถ้าสมมุติว่าที่เขาไปตรงนั้นก็คือเขาก็ต้องเผื่อหยิบไปเผื่อ เขาซื้อเช้าแล้วเขาก็เอาถ้วยเอาช้อนเราหยิบไปเผื่อด้วยอย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกก็พูดไม่ได้อย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมาสวนทางกับรายได้ที่ลดลงกว่าครึ่ง และมีระยะเวลายาวนานถึง สามสิบ วัน แต่เธอก็ไม่สามารถหยุดขายได้ เพราะมีภาระต้องส่งเงินให้ลูกที่ต่างจังหวัด เดือนละ สี่ถึงห้าพัน บาท แต่เดือนหน้าต้องลดจำนวนเงินที่ส่งให้ลูก และต้องประหยัดมากขึ้น
เราค้าขายหาเช้ากินค่ำเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองเราก็ต้องรัดเข็มขัดตัวเราเองแต่เทนมันน่าจะมีแบบว่าเออมาตรการอะไรสักอย่างให้เราแบบเอออย่างน้อยก็ช่วยค่าห้องเราสักครึ่งหนึ่งมั่งอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ save ตัวเราเองด้วยอย่างเงี้ยนะ
แม้ขณะนี้จะมีแนวทางจากภาครัฐช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารและลูกจ้างภายในร้าน แต่สำหรับร้านอาหารริมทางที่ไม่มีลูกจ้าง อยู่นอกเหนือระบบประกันสังคม ทำให้พวกเขากังวลว่าอาจจะไม่ได้รับการช่วยเหลือ เพราะคำสั่งที่ห้ามนั่งกินภายในร้านมีระยะเวลา สามสิบ วัน นั่นหมายถึงพวกเขาถูกกระทบขาดรายได้ และยังต้องมีต้นทุนเพิ่มขึ้นด้วย วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน